ชื่อน้องเบลลี่ค่ะน้องเบลลี่ก็แบบแก้มเยอะมาก
ค่ะ อ่า
น้ำหนักคือแซงพี่ๆหมดเลยค่ะ
ค่ะ
โอ้
ค่ะ
น้ำหนักเห็นบอกว่า
สาม
3,000กว่า
3 โล 2 40 ค่ะ
โอ้
แล้วตอน BM นี่เท่าไหร่นะ
BM ประมาณ3 โลไม่ถึง3 โล 1ค่ะ
โ
อืม
ใช่แซงพี่ๆหมดเลย
ห
ค่ะ
แต่หน้าแบบแฝด
แก้มเยอะมาก
BM ออกมาเลยนะ
มีแต่คนบอกว่าเหมือนพี่บีเอ็ม
อ่า
เหมือนพี่บีเอ็ม
เตรียมใจรับความแสบหรือยังคะถึงจะเป็นลูกสาว
ก็เตรียมอยู่ค่ะคุณพยาบาลบอกว่าร้องเสียงดังกว่าใครเขาเลย
อ๋อ
สงสัยมีแววเป็นลิเก
ร้องเสียงเป็นลิเกเลยไหมคะ
ก็อาจจะมีแววเป็นนางเอกได้
อ่า
อ่า นี่หลังจากคลอดมาเนี่ยหลายๆคนก็ลุ้นแหละนะคะว่าชื่ออะไร
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ ก็ชื่อเล่นน้องเบลลี่ค่ะแต่ว่าตอนนี้ชื่อจริงกำลังยังตั้งอยู่ค่ะให้พระท่านดูให้อยู่ค่ะยัง
ค่ะ
ให้พาท่านดูเลิกเนาะ
เดี๋ยวไว้จะบอกอีกทีนึงค่ะใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นี่คุณแม่ก็ลุยทำงานตั้งแต่ก่อนคลอดจนถึงเวลาคลอดจนถึงตอนนี้ก็ยัง
ค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็อาจจะต้องพักยาวหน่อยค่ะเพราะว่าแบบต้องรักษาแผลด้วย
ค่ะ อื
แล้วก็แบบปิดอู่แล้วก็คือแผลก็จะเจ็บหนักกว่าเดิม
ม
ไม่มีน้องที่สี่
เยอะ
อ๋อ
แล้ว
พักแล้วค่ะ
<laughs>
ลูกชายสองลูกสาวหนึ่งพอแล้วค่ะ
พอแล้ว
อ๋อ
ใช่แล้วลูกสาวก็ยกให้น้าแบงค์ไปเลี้ยง
เอ
ค่
อ
ให้น้าแบงค์ไปเลี้ยง่
ะ
า
นะคะส่งเสียด้วยนะคะน้าแบงค์
อ
นี่น้าแบงค์รับขวัญหลานยังไงบ้างคะ
เราสมใจแล้ว ยังไม่ได้เจอหลานเลย
อ่
อ่
ค่ะยังไม่ได้
า
า
เจอหลานค่ะวันนั้นไปพอดีหลานอยู่ในห้องห้องหนึ่งแล้ว
ค่ะ
อืม
น้าแบงค์ต้องรีบไปทำงานค่ะก็รอลุ้นอยู่ว่าน้าแบงค์จะ
อื ม
อ่า
เปย์อะไรหลาน
เอาสิ
จริงๆเหมือนจริงๆมากกว่านะแบงค์เราเห็นแบบทุกคนหลายๆคนแชร์ต้อนรับหลานสาวเยอะ
เออ
ค่ะ
ทุกคนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า
ใช่ค่ะ
น้องๆในวงแสดงความยินดี
ค่ะ
ก็ค่ะก็
ยังไงกันบ้าง
ทุกคนก็แบบดีใจแต่ว่ายังไม่ได้เจอเลยยังไม่ได้เจอหลานเลยก็เดี๋ยวเขาก็จะรอหลาน
ค่ะ
อ่ายังไม่มีใครมารับขวัญหลานสักคนเลย
มาก่อน ใช่ใช่ยังเดี๋ยวเราพาไปถึงโรงลิเก
ยังไม่มีใครได้เจอ เอ
อ่
ไม่ต้องกลัว
อ
า
แล้วพี่อ่ะ
บอกแล้วว่าเตรียมไว้ทุกคนเลยนะ
ค่ะ
พี่เบนพี่บีเอ็มลาเหอะน้องไหม
น้องรถเบนซ์เห็นแล้วแต่ว่า BM ยังไม่ได้เจอน้องเดี๋ยวรอกลับไปเจอที่บ้าน
อ่า ค่ะ
BM มาก็แบบดีใจเขาบอกว่าน้องเหมือนเขาอะเขาหล่อไงน้องก็เลยต้องสว
อ๋อ อื
อ่
ยอะไรอย่างงี้
ม
า
เห็น
ก็รอ
โอ้
บอกว่าเหมือนคุณตาด้วยคล้ายคุณตา
เจอน้อง ใช่เพราะเหมือนคุณตาด้วยเพราะน้องบีเอ็มเขาก็เหมือนคุณตาหมดรักอยู่แล้ว
อ่า
อืม เตรียมก็เตรียมเลยนะเตรียมนางเอกลิเกคนใหม่นะเออก็คือพี่เลิฟออนไลน์
ใช่ ใช่ค่ะ
เยอะแน่นอน
ฝากนางเอกน้อยอีกคนหนึ่งนะคะ
อ่าแฟนคลับหน้าไลฟ์สดเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะถามถึงแม่เมื่อไหร่จะมาแม่น้ำเพชรเมื่อไหร่จะมาอย่างเงี้ย
ใช่ค่ะก็เดี๋ยวอดใจรอนิดนึงนะคะเดี๋ยวรอบนี้ต้อง
ค่ะ
รักษาตัวแบบว่าให้หายดีเลยอาจจะพักนานกว่าพี่ๆนิดนึง
อื
ตั้งใจว่าจะสักกี่เดือนคะพัก
ม
น้ำเพชรก็กะว่าสักเดือนเดือนครึ่งค่ะ
อ๋อนี่
อย่างนี้
นี่คือพักนานแล้วเหรอ
นานแล้ว
ต้อง
คะ
นี่นานแล้ว
อยู่ไฟอะไรด้วย
นี่คือนานแล้ว
นานไหมอ่ะ
ไหมคะ
เดี๋ยวนะ
เหรอคะ
เขาเรียกนานไหม
เดี๋ยวนะ
ไม่นานค่ะ
นี่ไม่นานนะจ๊ะ
เราตอนเราเป็นพีเอ็มก็ประมาณเนี้ยค่ะเดือนนึงอะไร
อ๋
ต้องมา
อย่างงี้
อ
อยู่ไฟอะไรอย่างงี้ด้วยไหมคะ
เขาน่าจะอยู่ค่ะแต่ว่าน่าจะแบบ3 เดือนไปแล้วมั้งคะถ้าแผลผ่านะที่
ค่ะ อ๋
อ๋อ
เขาบอกกันอะไรเงี้ยค่ะ
มอบโล่หญิงสตรองให้เลยเดี๋ยวต้อง
อ
<laughs>
ไปญี่